ความใกล้ความไกลก็ใช้ฝ่ามือวัดเอา ใช้ฝ่ามือวัดเอา ถ้ามันดูดมากแล้วก็เอานิ้วโป้งยื่นประมาณนี้นี่คือหัวไม้นี่คือปากกล่อง แต่ถ้ามันดูดน้อยแล้วก็หดมาฝ่ามือ
ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ด้วยเสียงกล้าว ขอถวายความเคารพ ห
ว่าไป
ลวงพ่อแจ่ม ธรรมธีโร ธรรมวีโร
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
เสียงไม่ตรงบนเสียงมันอ่อนนะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอาว่าไปว่าไป
เริ่มใหม่
ว่าไปว่าไป
อ่ะโลก่อน test ก่อนเอาเลย เริ่มใหม่เริ่มใหม่
หลวงพ่อสำรวยธรรมธีโร
ทำไม เสียงมัน
ไม่
เอาไว้ตรงค้างนะเอาไว้ตรงค้างนะ
เอาใหม่นะครับ
เอาไว้ตรงค้าง
เสียงมันหลง
จะรอดไหมเนี่ย
ครับ ขอนอบน้อมคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ด้วยเสียงกล้าว ขอถวายความเคารพ หลวงพ่อสำรวยธรรมธีโร ขอโอกาสพระเถรานุเถระ ทุกรูป ขอเจริญพรอุบาสกบาสิกาทั้งหลาย วันนี้ นะก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ ที่คุณโยม ได้มารวมกัน นะ จัดงานก็เรียกว่า ระลึกถึงคุณความดีของผู้ที่ จากไป นะคือทำบุญอุทิศให้กับ ผู้ที่ นะเป็นบุพการีของเรา ฉะนั้นคนเรานั้น ไม่ควรประมาทในวัยทั้งสาม ที่พระองค์ตรัสไว้ว่า นะ ในปฐมวัยเมื่อเรา เป็นผู้ที่ระเริงอยู่ในความ นะสุขสบายในวัยเด็กไม่คิดที่จะขวนขวาย หาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตน มัวหลงระเริงไปตาม นะกิเลส จนถึงวัยกลางคนหรือมัชฌิมวัยก็ยังเป็นผู้ที่ประมาทอยู่ ไม่มุ่งที่จะหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตน ล่วงไปจนถึง ปัจฉิมวัย เมื่อถึงปัจฉิมวัยแล้วไม่สามารถที่จะแสวงหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตน ก็เรียกว่าประมาทในสามวัย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยในการที่เกิดมาศูนย์เปล่า นะประโยชน์ในการที่เรานั้นจะเป็นคน นะที่สมประกอบที่พระองค์ตรัสว่า อัตถะหรือประโยชน์มีอยู่3ประการ นะ ประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนาหรือความปรารถนา ของคนเรา คือที่จะทำมัตตประโยชน์ประโยชน์ใน คือประโยชน์ นะทิฏฐ ธรรม นะประโยชน์อัตถประโยชน์ประโยชน์ใน การที่จะให้เราถึงความ สำเร็จในปัจจุบันนะ แล้วก็สัมม ยิกัตถประโยชน์ประโยชน์ในการต่อไปหรือในชาติหน้า แล้วก็ ปร อัตถประโยชน์ประโยชน์อย่างยอดเยี่ยม ในทางพุทธศาสนาคือมรรคผลนิพพาน การที่บุคคลจะประกอบด้วยประโยชน์ทั้ง3ประการนี้ นะหรือว่ามีคุณสมบัติ3ประการ สมบัติทั้ง3ของความเป็นมนุษย์ 1แล้วก็ นะคือความถึงความเป็นคนดีมีมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและก็นิพพานสมบัติ บุคคลที่จะถึงพร้อมนี้ นะ ว่าเราจะต้องเป็นคนที่ เรียกว่าอยู่ใน ความเป็นคนดี นะสมบัติทั้ง3ประการนี้คือสิ่งที่เรามุ่งหวัง ที่จะนะก็เรียกว่า ให้ตนเองเป็นคนที่เป็นคนดี เพราะว่าความที่เราเป็นคนดีด้วยความไม่ประมาทนี่แหละ สิ่งที่ผู้ที่จากไปจะได้ประโยชน์ไม่ใช่ได้จากการที่เราทำ สิ่งของอย่างมากมาย มันยาวเนาะ ไม่ทันแน่ <laughs> เอาย่อๆ เอาย่อๆนะ
ของแม่ชี
นะ
เดี๋ยวยัง
ก็มี
ของแม่ชี
นะมี ประโยชน์ที่เราทำ
ของแม่ชี
ให้กับตนเองแบบเพียบพร้อม
เดี๋ยว
เราจึงอุทิศผลบุญผลความดีนี่แหละให้กับ
ให้หลวงพ่อสำรวยให้คะแนน
ผู้ที่ ก็เรียกว่าบุพการีหรือว่าคนที่เรารัก
กระดาษติ๊กนะกระดาษติ๊กอันนี้ ให้หลวงพ่อให้นะ
ฉะนั้น
ใช่
เมื่อบุคคลที่พร้อมด้วย
ให้หลวงพ่อสำรวยลงคะแนนให้แม่ชี
นะประโยชน์ทั้ง3ประการที่เราไม่ประมาทในเบื้องต้น ในท่ามกลางและใน ปัจฉิมวัยและมีความเป็นมนุษย์สมบัติคือมีศีล มีทานคือการให้ศีลคือการรักษาความ ปกติของกายวาจาใจแล้วก็ นะมีภาวนาคือการสวดมนต์หรือเจริญ นะ ในศีลทาน นี่คือประโยชน์ที่ความเป็นมนุษย์แบบสมบูรณ์แล้วเราก็อุทิศผลบุญผลบารมี
เขามีไหม เขามีป่ะ
มีครับเขาวางข้างหลัง
ของเรานี่แหละ ให้กับคุณบิดามารดา ในท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขอ อ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงอำนวยอวยชัยให้กับเจ้าภาพ ที่ทำบุญอุทิศให้กับญาตินี้จงมีแต่ความสุขความเจริญจะนึกจะคิดสิ่งใดที่ประกอบ ไปด้วยความชอบธรรมก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จจนทุกประการเทอญ
สาธุ
สาธุ